คนดวงเฮงถูกลอตเตอรี่สามสิบใบไม่ลืมแก้บนหลวงพ่อใหญ่แถมขอเลขเด็ดงวดนี้สาวใหญ่ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่สามสิบใบไม่ลืมกลับมาแก้บนหลวงพ่อใหญ่วัดบางแขมแถมขอเลขเด็ดงวดนี้กลับไปเสี่ยงโชคสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดบางแขมจังหวัดนครปฐมถือเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดนครปฐมหลังจากกรมศิลปากรได้มาสำรวจพบว่าพระอุโบสถและพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่มีอายุการสร้างกว่าสองร้อยปีที่อยู่ภายในพระอุโบสถซึ่งทรุดโทรมตามอายุภายในโครงสร้างขององค์พระเป็นไม้ไผ่นำมาผูกสานเป็นโครงสร้างไม่ใช้เหล็กกระทั่งกรมศิลปากรนำไปบูรณะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเปิดให้สาธุชนเข้ากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภเพราะส่วนใหญ่ที่มาต่างมีความเชื่อตามคำโบราณที่ว่าเมื่อได้กราบไหว้หลวงพ่อใหญ่แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยและยังได้รับโชคทำสิ่งหนึ่งประการใดเมื่ออธิษฐานขอก็จะได้ตามความต้องการสำหรับในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์สาธุชนทยอยเดินทางมากราบไหว้ที่โบสถ์มหาอุดอายุสองร้อยปีโดยภายในโบสถ์มหาอุดที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตจะมีผู้คนจากหลากหลายจังหวัดเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายจากการสอบถามนางส้มเขียวสะอาดอายุห้าสิบเก้าปีผู้ที่เดินทางมาออกโรงทานไส้กรอกอีสานเพื่อแจกจ่ายให้กับสาธุชนเผยว่าตนเองถือเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้โชคลาภจากหลวงพ่อใหญ่โดยงวดที่ผ่านมาได้เข้ามาจุดประทัดถวายกับหลวงพ่อซึ่งได้เลขตรงๆสองตัวท้าย ห้า เก้าโดยเป็นเลขตรงกับอายุจึงได้กว้านหาซื้อลอตเตอรี่จำนวนสามสิบใบจนได้รับเงินกว่า หกหมื่น บาทถือว่าได้โชคใหญ่จึงกลับมาทำบุญครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันขอเขย่าเซียมซีขึ้นปรากฏเป็นหมายเลข หนึ่ง แปด และ สี่ ซึ่งหลานสาวที่มาด้วยกันเขย่าเซียมซีได้หมายเลข หก หก หากถูกรางวัลใหญ่จะนำสิ่งของมาถวายเลี้ยงสาธุชนที่มาวัดอีกทางด้านพระครูพิพัฒน์สุดกิจเจ้าอาวาสวัดบางแขมเผยว่าชาวบ้านมีความเชื่อว่าหากใครมีความทุกข์ได้มากราบไหว้ก็จะคลายทุกข์บรรเทาทุกข์ได้สำหรับโบสถ์มหาอุดแห่งนี้ภายในประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่และรอยพระพุทธบาทหากใครมีชีวิตติดขัดใครมีปัญหาชีวิตขอเชิญมากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ภายในโบสถ์มหาอุดสำหรับโบสถ์มหาอุดยังรักษาเอกลักษณ์เก่าของโบสถ์เก่าเข้าออกได้ทางเดียวไม่มีหน้าต่างตั้งแต่ในอดีตไม่ว่าจะมีการทำสงครามหรือออกรบก็ตามมักใช้โบสถ์มหาอุดในการทำพิธีบวงสรวงสักการะต่างๆเพื่อให้พ้นภัยและยังให้โชคกับผู้ที่มาขอโชคกันอย่างมากมายอีกด้วย